เฮ้ย จะรีบไปไหนแล้ว เสื้อผ้าเลอะหมดแล้วครับพี่
ขอบคุณมากนะ เดี๋ยว
บ้านยายหอมไปทางไหนครับ
เป็นเฮียอะไรของมึงอ่ะ คนกำลังรีบอยู่แล้วมันจะทำอะไรเฮียของมึงดูหน้าตากูดิกูเป็นคนแถวนี้เหรอขนาดบ้านกูยังไปไม่ถูกเลยเฮีย
เข้าใจนะโยมนะ
หลวงพ่อครับลืมอะไรป่ะครับ
อ๋อ โทษทีโทษทีอ่ะตั้งใจพนมมือ อายุวันโนสุขังพระลัง
พลังอะไรอะครับ
เอาก็ให้พรไงโยม
ผมไม่ได้ขอพรครับผมขอตังค่ารถ
มันจะมาส่งฟรีเหรอ
ผมไม่ใช่แบบพวกไอ้มูลนิธินะครับที่จะขับไปส่งคนนู้นไปรับคนนี้
พรุ่งนี้ข้าจะเขียนป้ายไว้ในวัดห้ามขับมอเตอร์ไซค์ในวัด
ผมก็จะไปเขียนป้ายนอกวัดเหมือนกันว่าห้ามพระบิณฑบาตนอกวัดดูซิว่าจะฉันอะไรกัน
ตาเต็มที่เลยเว้ยไปก่อนเลย
หยุด ในประเทศไทยมีประชากรกว่า60 ล้านคน และกูเชื่อได้ว่า ไม่มีใครรู้จักกูแน่
แล้วมึงจะพูดทำไม
แต่กู จะทำให้พวกมึงจดจำกูไปตลอดชีวิต ว่ากูคือ เป๋สลา
โอ้ยเป๋ ออกตัวแสลงเลยมึงเอ้ย
เพราะไอ้สามตัวบ้านนอกนั่นแท้ๆเลย
ถ้าอย่างนี้ก็ตัดลมตั้งแต่ต้นไฟพี่
เขาเรียกตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
เหรอ
นี่มึงกล้าตบกูเหรอ
ผมตกใจเวลาตกใจก็ตบกลับ
เราใส่เน็กไทหลายเส้นเราก็ได้หลายเสียงครับ
สิ่งนี้
กล้ากันกล้า
สิ่งนี้
ค่อยๆพูดค่อยๆจา
สิ่งนี้
สติมา
สิ่งนี้
กล้ากันกล้า
สิ่งนี้
เราจะมีการ
เฮ้ยสิ่งนี้กูจำได้พระพยอม
อย่าข้ามขั้นตอนสิครับ
บางเมืองเนี่ยมันเกิดการสัมกระใสมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสีแบ่งสางกลางมึงมีวิธีไหนแก้
เราก็หามือแม่นสักคนมาสลายแดงออกครับหลังจากสลายแดงแล้วเราก็กำจัดเหลืองครับกำจัดเขียวกำจัดชอบน้ำเงินไปชมพูเหลือดำลูกซ้ายตบดำหมดโต๊ะครับ
ดีมากไอ้สักพากูไปเล่นสนุกอีก
น้องฝ้ายอยู่ข้างใน ขนาดขี้ยังหอม
ไอ้หอม
น้องฝ้าย
อย่ามายุ่งอะไรกับน้องฝ้ายนะเว้ย
ไม่อยากเป็นศพแล้วก็มึงหลบไป
มีเกมเล่นสนุกสนุกใครลงท้ายคำว่า10โดนตีหัวโอเคป้าหนึ่งเดี๋ยวอะไร มีซ้อม
1 3 4 5 6 7 9 10มึงกอกกูพี่
เอากองอะไรเรา
สองไปไหนอะ
เอาสองไปหนามหลวงสำโรง
ไม่ใช่รถเมล์
พ่อเลยเนี่ย
คุณพ่อว่าตีมกอกกูพี่
เอาไงเอาสองด้วย
1
2 3 4
5 6 7 8 9 9 9 9 9 9 9 9 9ทำไมไม่10เรา
ว่าอยากจะให้ของเลียเอาไว้เก็บรักษาให้เลีย
วายพระป่วยเอามาให้น้องเป็นได้เอ่ยเดี๋ยวน้องเป็นก็ต้องเอาไปรักษาอีก
ไม่ใช่อย่างนั้นเอาไว้เก็บรักษาให้ลีเฮ้ยไม่น่ามึงมาทำเมียเลยเนี่ยลุงเนี่ยเขาเรียกลุงกูให้มึง
วายแต่กูไม่เอา